สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริกานต์ เพียโคตรแก้ว รหัสนักศึกษา 631201155 นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการดูแลคุณแม่หลังคลอดตามหลัก 13B ค่ะ หลักการประเมินภาวะสุขภาพมารดาหลังคลอด 13B Background ภูมิหลังของมารดา สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
วาสนาเสวิคารค่ะ
ค่ะ คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
28 ปีค่ะ
ค่ะ ทำอาชีพอะไรคะ
พนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะ สถานภาพสมรสค่ะ
มีคู่ค่ะ
ค่ะ ตั้งครรภ์ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครรภ์แรกค่ะ
เคยใช้ยาคุมกำเนิดไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
วางแผนการตั้งครรภ์ครั้งนี้ไว้ไหมคะ
วางแผนค่ะ
แล้ววางแผนที่จะมีบุตรกี่คนคะ
2 คนค่ะ
อายุห่างกันเท่าไหร่คะ
2 ปีค่ะ
หลังคลอดวางแผนคุมกำเนิดยังไงบ้างคะ
วางแผนค่ะ ใช้ยาคุมกำเนิดค่ะ
เคยเจ็บป่วยในอดีตไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แพ้ยาหรือว่าสารเคมีไหมคะ
ไม่แพ้ค่ะ
ประวัติการเจ็บป่วยในครอบครัวค่ะ
คุณพ่อเป็นโรคเบาหวานค่ะ
ค่ะ Belief ความเชื่อเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวหลังคลอด คลอดบุตรมารดาจะเลี้ยงบุตรด้วยนมแม่ไหมคะ
เลี้ยงค่ะ
อยู่ไฟไหมคะ
อยู่ค่ะ
Body Condition การประเมินภาวะร่างกาย ประเมินลักษณะทั่วไป ประเมินจากสีหน้า ท่าทาง ความสุขสบาย ประเมินภาวะซีด ประเมินจากเยื่อบุตา ประเมินจากเล็บ ถ้าซีดมากอาจเป็นข้อบ่งชี้ถึงการเสียเลือดจากการคลอดจำนวนมาก การเคลื่อนไหว ประเมินจากการลุกจากเตียง การลุกจากเตียงเร็วจะกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และส่งเสริมการทำงานของกระเพาะปัสสาวะ หลอดเลือดดำอักเสบและอุดตัน จะตรวจที่บริเวณขาจะรู้สึกเจ็บและหนัก การพักผ่อนประเมินว่ามารดาสามารถนอนหลับและพักผ่อนได้ไหม ประเมินความต้องการอาหารและน้ำ เพราะบางรายอาจมีอาการขาดน้ำ ประเมินความสะอาดของร่างกาย เพราะมีน้ำคาวปลาและเหงื่อไหลออกมา ทำให้ร่างกายไม่สะอาด Body Temperature and Blood Pressure อุณหภูมิร่างกายและความดันโลหิต อุณหภูมิร่างกายไม่ควรเกิน 38 องศา ชีพจรอัตราปกติอยู่ที่ 50-90 ครั้งต่อนาที ความดันโลหิต ถ้าความดันโลหิตสูงตั้งแต่ 140-90 มิลลิเมตรปรอทขึ้นไป อาจเกิดจากโรคความดันโลหิตสูง การหายใจ ถ้าหายใจเร็วหรือผิดปกติ อาจเกิดจากโรคของระบบทางเดินหายใจ Breast and Lactation เต้านมและการหลั่งน้ำนม ขออนุญาตคุณแม่ตรวจเต้านมนะคะ ประเมินขนาดและลักษณะของเต้านม และขนาดของยกทรงที่สวมปกติ ตรวจโดยใช้มือคลำบริเวณเต้านม เต้านมจะมีอาการคัดตึง คลำไม่พบก้อน หัวนมตรวจดูการเป็นแผล การแตกแยกของหัวนม หัวนมสั้นหรือหัวนมบุ๋ม หัวนมบอด หรือว่าหัวนมแบน Delivery and Fundus หน้าท้องและยอดมดลูก ตรวจดูการหดรัดตัวของมดลูก ตำแหน่งระดับของยอดมดลูก Bladder กระเพาะปัสสาวะ ดูการคั่งค้างของกระเพาะปัสสาวะ ถ้าน้อยกว่า 100 มิลลิลิตรใน 4 ชั่วโมง ให้สงสัยว่ามีปัสสาวะค้างอยู่ ทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ กระเพาะปัสสาวะเต็ม สังเกตได้จากผนังหน้าท้องส่วนล่าง หัวหน่าวและมดลูกลอยตัวสูง Bleeding and Lochia เลือดและน้ำคาวปลา ตรวจดูลักษณะของน้ำคาวปลาว่ามีลักษณะอย่างไร มีสีอย่างไร มีกลิ่นไหม Bottom และฝีเย็บทวาร ดูที่บริเวณฝีเย็บว่ามีอาการบวมแดงหรือไม่ มีเลือดไหลไหม มีหนองไหลออกมาจากแผลไหม ลักษณะของแผลเป็นอย่างไร Bowel Movement การทำงานของลำไส้ ประเมินการขับถ่ายอุจจาระ โดยปกติระยะแรกหลังคลอด การเคลื่อนไหวของลำไส้จะลดลง การขับถ่ายอุจจาระจะเป็นปกติใน 2-3 วัน ถ้าไม่ขับถ่ายอุจจาระอาจจะเป็นอาการท้องผูกเนื่องจากขาดน้ำ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะกลัวแผลฝีเย็บ Blues ภาวะด้านจิตใจ อาการหลังคลอดปกติ 1-2 วันแรกจะมีพฤติกรรมพึ่งพาผู้อื่น สนใจแต่ความต้องการของตนเอง หลังจากนั้นความต้องการสนใจในตนเองจะลดลง Bonding สัมพันธภาพ Baby ทารก ประเมินทารกเราจะประเมินตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า ผิวหนัง ทรวงอก หน้าท้อง อวัยวะสืบพันธุ์ ลักษณะแขนขา ทวารหนัก สัญญาณชีพ น้ำหนัก ตลอดจนการตอบสนองของการกระตุ้นรีเฟล็กซ์ เพื่อสามารถให้คำแนะนำแก่มารดาหลังคลอดได้อย่างเหมาะสม